เราต้องฝึกฝนอบรมจิตใจเรา ให้มันมีภูมิ ให้มันมีภูมิ ให้มันมีสติ ให้มันมีความตั้งมั่น พร้อมที่จะรับมือ พร้อมที่มันจะสู้เวลามันจะเจออะไรที่มัน มันเข้ามาทดสอบมาท้าทายเรา อยู่ในเหมือนกัน ชีวิตคือการ fighting ค่ะ ชีวิตคือการต่อสู้คือการ fighting ดิฉันเชื่อแบบนั้น ดิฉันเชื่อแบบนั้นนะ ว่าชีวิตเป็นเรื่องของการ fighting อยู่ไหนถ้าเราไม่สู้ ไม่ fighting อ่ะ ก็ล้มเหลวหมดเหมือนกัน ไม่ว่าจะอยู่ในกำแพงวัด อยู่นอกกำแพงวัดเหมือนกันหมด ในวัดก็มีสังคมพระเหมือนดิฉันพูดไง แก๊งพระ แก๊งพระตัวดีเลย วันๆไม่ทำอะไรแหละ ว่างงาน นั่งจับกลุ่มกัน เวลาฉันข้าวก็นินทาคนนั้นนินทาคนนี้ เหมือนฆราวาสเลย อย่าให้พูดเดี๋ยวเขาจะว่า เดี๋ยวจะหาว่าดิฉันสาวไส้ให้กากิน เวลานั่งฉันข้าวกันนะ นินทาองค์นั้น นินทาคนนี้ อันนั้นอันนี้ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ สังคมฆราวาส จริงๆ จริงๆ พระน่ะตัวดี <laughs> แต่ไม่อยากพูดมาก เดี๋ยวจะบาปปาก <laughs> ออกมาแล้วก็เลยไม่อยากพูดช่างมันเถอะ เออ พระดีก็มีเยอะแยะ เราก็เลือกศรัทธาเอา เราก็เลือกศรัทธาพระที่ดีๆแล้วกัน พระที่ไหนที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปศรัทธา เลือกศรัทธาเอา อืม เราก็เลือกศรัทธาเอา อันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องไม่ต้องไปศรัทธา เลือกศรัทธาเฉพาะที่พระดีๆ ที่ท่านประพฤติตัวดีๆ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ เกี๊ยวกุ้ง เติมพลัง เติมพลัง อืม นะคะ เออ ใช้ชีวิตกันต่อไป แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ อืม แข่งบุญแข่งวาสนามันไม่ต้องไปแข่งแต่มันสร้างได้ บุญวาสนา บุญวาสนา เรื่องบุญวาสนามันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมานั่งน้อยเนื้อต่ำใจใครนะ มันสร้างได้ อ่ะสมมติดิฉันเนี่ย ถ้าสมมติอย่างดิฉัน ดิฉันเชื่อเรื่องบุญพาวาสนา เออ เราเกิดมาจนพ่อแม่เราจน ฉะนั้นเราต้องเจียมตัว เราไม่ต้องดิ้นรนก็ตายแล้ว ก็จนไปอีกเจ็ดชั่วโคตร ดิฉันก็ตระกูลดิฉันก็จะจนไปอีกเจ็ดเชื่อชั่วโคตร แต่ดิฉันไม่คิดแบบนั้นไง ดิฉันไม่เชื่อหรอกว่าบุญวาสนาแข่งไม่ได้ แน่นอนว่าเราไม่แข่งกับคนอื่น แต่ว่าบุญวาสนามันเป็นเรื่องของการที่สร้างขึ้นได้ค่ะ มันสร้างขึ้นได้และเราสร้างเยอะๆมันก็เท่าคนอื่นเองนั่นแหละ พอเราสร้างเยอะขึ้นอบรมสั่งสมไว้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเดี๋ยวบุญวาสนาที่เราสั่งสมอบรมมันก็เท่าคนอื่นเองอันนี้มันเป็นเรื่องที่ที่มองเห็นได้ชัดที่สุดเลยยกตัวอย่างคนจนเนี่ยคนเกิดมาจนไม่ได้มีอันจะกินเท่าคนอื่นแน่นอนมันเป็นจะไปรวยเท่าลูกเศรษฐีคนมีตังมันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ถ้าเขาขยัน แต่ถ้าเขาขยันเขารู้ลู่ทางทำมาหากินมันก็รวยได้ คนรวยหลายคนมันลูกคนจนทั้งนั้น พิมรี่พายเนี่ยคิดว่านางเป็นลูกคนรวยมาก่อนเหรอ นางก็แม่ค้าโนเนไม่ได้มีคนรู้จัก เพียงแต่ว่าเขามีความเก่ง เขามีความเก่งเขามีความสามารถ เขาเก่งเขามีความสามารถเขาไม่หยุดเรียนรู้เขาไม่หยุดต่อยอดเขาก็ประสบความสำเร็จร่ำรวยได้แต่พื้นฐานเขาไม่ได้มาจากคนรวยไปดูเซเลบหลายๆคนนี่เอคงเอแคร์อย่างเงี้ยเกิดจากสลัมอย่างเงี้ยอยู่สลัมคลองเตยอะถ้าเขาคิดว่าเขาเป็นเด็กสลัมฉะนั้นเขาไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องพยายามอะไรหรอกฉันเป็นลูกคนสลัมฉะนั้นเขาก็ต้องยอมรับวิถีชีวิตแบบเด็กสลัมไปอยู่สลัมติดยาไปอะไรไปตามวิถีชีวิตเด็กสลัมมันก็ชีวิตมันก็ไม่เจริญแต่เขาไม่คิดแบบนั้นไงเขาก็ดิ้นรนหาจุดเด่นหาความสามารถของเขานะกล้องตัวแรกที่เขาถ่ายไลฟ์สดถ่ายอะไรอ่ะก็แม่เขาก็ซื้อให้ เป็นอะไรอ่ะ beauty blogger จนมีคนติดตามมีคนชื่นชอบเขาชื่นชมเขาจนทุกวันนี้เขาประสบความสำเร็จ รวยมากซื้อบ้านยี่สิบล้านสามสิบล้าน ได้เพราะอะไรไม่ใช่เพราะว่า เขาเป็นคนรวยมาก่อนไม่ใช่แต่เขาเป็นคนที่ไม่จำนนต่อบุญวาสนา นะ บุญวาสนามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราต้องจำนนบุญวาสนามันเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างทุกคนสร้างได้ทุกคนสามารถเป็นคนที่มีวาสนาได้ถ้าเราสร้าง ถ้าเราไม่ไม่ย่อท้อ เราไม่ใช้ชีวิตไปแบบ จำนนต่อโชคชะตามันก็ประสบความสำเร็จได้ค่ะดิฉันเชื่อแบบนี้ใครจะเชื่อแบบไหนไม่รู้แต่ดิฉันเชื่อแบบนี้ ดิฉันเชื่อแบบนี้ เราต้องคิดแบบนี้ นะ อย่าไปโทษนู่นโทษนี่ไม่มีประโยชน์ ไปโทษนู่นโทษนี่โทษชะตาฟ้าดินไม่โทษอะไรทั้งนั้นน่ะ แล้วต้องเชื่อมั่นในตัวเรา เอาทุกอย่างงัดทุกอย่างที่ตัวเรามีออกมาใช้ให้คุ้มค่า เราต้องงัดทุกอย่างที่มันอยู่ภายในตัวเราออกมาใช้ให้มันคุ้มค่า งัดมันออกมา ธรรมชาติให้มาแล้วอะไรก็ตามที่มันมีอยู่หาจุดเด่นให้เจอให้เจอ หาจุดเด่นให้มันเจอแล้วเอาออกมาใช้ อืม ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ประสบความสำเร็จได้ ใช่สักวันมันดีขึ้นแน่นอน สักวันมันจะดีขึ้นค่ะ สักวันมันจะดีขึ้นค่ะ ปักตะกร้าเกี๊ยวกุ้งไหม <laughs> เกี๊ยวเซเว่นจะมาปักช่วยเขาขายทำไมเซเว่นเราต้องขายของเราที่เราขายทุเรียนจะมาปักตะกร้าเกี๊ยวกุ้ง ต้องตื่นก่อนนะ ดิฉันขายทุเรียนจะให้ดิฉันมาปักตะกร้าเกี๊ยวกุ้งก็ต้องตื่นก่อน ทุเรียนขายเดือนนี้ค่ะแต่น่าจะเป็นหลังสงกรานต์เดี๋ยวรอชุดที่มันแบบแก่เต็มที่เนี่ยตอนนี้บางแผงอะเขาปิดรับซื้อแล้วนะเพราะว่าเจอทุเรียนอ่อน อย่าไปรีบกินเลยทุกคน ทุเรียนมีดแรกอะเสี่ยงมาก มีดแรกเสี่ยงมากเลยเพราะมันจะเจอทุเรียนอ่อนเยอะทุเรียนมันยังไม่แก่เต็มที่ เขาเรียกว่าทุเรียนเนื้อสอง มีดแรกเนี่ยมันจะเจอทุเรียนเนื้อสองเยอะทุเรียนเนื้อสองคือทุเรียนที่มันมีแป้งมันยังไม่แก่เต็มที่ ถามว่ามันสุกไหมมันสุกแต่มันไม่หวานมันไม่อร่อย เข้าใจไหม กินทุเรียนต้องกินทุเรียนเนื้อหนึ่งทุเรียนที่ดิฉันขายอะทุเรียนเนื้อหนึ่ง ทุเรียนเนื้อหนึ่งค่ะมันจะ มันจะเนื้อมันจะแห้ง แก่ดีหวาน กินอันนี้ไปใส่ขยะแล้ว ดิฉันขายทุเรียนเนื้อหนึ่ง หมอนทองเนื้อหนึ่งเกรดพรีเมียม รอเลย หลังสงกรานต์ค่ะ หลังสงกรานต์ได้กินแน่นอน ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว ขอชมวิวหน่อยได้ไหมวิวอะไรคะ วิวอะไรคะ ไม่มีวิวอะไรให้ดูเลยตอนนี้อยู่ในบ้าน ตอนนี้อยู่ในบ้านค่ะรอช่างแต่งหน้าอยู่เนี่ย งานเขาจะเลทอีกแล้วเนี่ยโอ้ย ลำบากใจ ช่างแต่งหน้าอยู่ไกล เมื่อคืนพี่ชาติวีนแรงแต่สงสารแกทุกคนสงสารแก เพราะคุณก็อย่าไปเหยียบย่ำซ้ำเติมแกนักเลยสงสารแก สงสารแก เหยียบย่ำซ้ำเติมกันซะจน แกจะไม่มีที่จะยืนแล้วสงสารแก จะต้องเอาถึงกับแกไม่มีบ้านจะอยู่กันเลยเหรอ ถึงต้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอ อืมอะไรไอ้ป้อย กินไหมอืม อืม ไอ้ปุ้ยอยากกินแห้วค่ะ ชาติไหนตามไม่ทัน <laughs> พี่ชาติ บางลี พี่ชาติบางลีแห่งเมืองทิพย์ พี่ชาติเขาคือบางลีแห่งเมืองทิพย์ <laughs> พี่ชาติก็คือบางลีแห่งเมืองทิพย์ เมืองทิพย์พังแล้ว ทุกคนหกร้อยคนอย่าลืมติดตามช่องนี้นะคะกดติดตามด้วยนะคะช่องใหม่ช่องใหม่ช่องใหม่
อุ้ยกินละเธอให้มัน
มันแก้ว เฮ้ยไม่ใช่ แห้วแห้ว
แก้วเออแก้วอะอร่อย
ปุ้ยกินแห้วเห็นกินอะไรไม่ได้มันจะกินตามไอ้ปุ้ย ติดตามค่ะขอบคุณค่ะอืมติดตามกันไป ผมชอบกินผลไม้ค่ะ
เนี่ยมาแล้วไม่ให้พ่อกินนะ
คนดีกับคนถูกใจเลือกอะไรคนฉลาดไม่ต้องเลือกค่ะมีแต่คนโง่เท่านั้นที่ต้องเลือก เป็นคนฉลาดไม่ต้องเลือกเพราะเราสามารถได้คนที่ดีและคนถูกใจพร้อมๆกันได้ทำไมต้องเลือกล่ะ คนที่บอกว่าต้องเลือกอะไรคือคนโง่คนที่ไม่มีทางเลือกแต่ชีวิตดิฉันมีทางเลือก ดิฉันสามารถได้คนที่ถูกใจและเป็นคนที่ดีด้วยได้พร้อมๆกัน ไม่เลือกค่ะ ทำไมต้องเอาคนที่มีความบกพร่องด้านใดด้านหนึ่งอะ ในเมื่อคนมันมีตั้งเยอะแยะใจดิฉันเลือกทำไม ไม่ค่ะ ไม่ค่ะเอาทั้งคู่ ถ้าถูกใจแล้วไม่ดีก็ไม่เอา ถ้าดีแล้วไม่ถูกใจก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ก็ไม่ได้อีก ฉะนั้นไม่เลือกค่ะแพรขอไม่เลือก นะเพราะแพรสามารถได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันได้ขอบคุณค่ะ ตอบคำถามนางงาม ทำไมต้องเลือกล่ะ ไม่ได้ชีวิตไม่ได้ดูชีวิตไม่ได้ดูสิ้นไร้ไม้ต่อขนาดนั้นนะคะจะจะมาเลือกคนดีกับคนคนถูกใจ ไปเลือกทำไมเอาทั้งคู่หาให้มันได้ทั้งคู่ เออเยอะแยะ ทำไมคนดีกับคนที่มันถูกใจเรามันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะทำไมคนที่ถูกใจเราต้องเป็นคนเหี้ยตลอดล่ะมึงจะเอามาทำหาอะไรล่ะถ้ามันเป็นคนเหี้ย เอาให้มันมาทำร้ายจิตใจมึงเลย มึงจะเอามาทำร้ายจิตใจมึงเลยชีวิตมึงไม่สามารถหาคนที่ถูกใจแล้วมันมันพอดีกับมึงได้เลยเหรอฮะทำไมคนถูกใจต้องเป็นคนไม่ดีตรรกะอะไร ตรรกะอะไรคะทำไมคนถูกใจต้องเท่ากับคนไม่ดี หรือทำไมคนดีต้องไม่ถูกใจ ทำไมอะ ทำไมทำไมสองคนนี้มันอยู่ในร่างเดียวกันไม่ได้ ไม่เข้าใจ ทั้งๆที่มันอยู่ในร่างเดียวกันได้นะคะ ทำไมดิฉันต้องเลือกคะท่านคณะกรรมการขาทำไมดิฉันต้องเลือกในเมื่อดิฉันสามารถหาทั้งคู่นี้ในในคนคนเดียวได้ค่ะถ้าหาไม่เจอดิฉันก็จะหาให้เจอค่ะแต่ถ้าให้ดิฉันเลือกดิฉันไม่เลือกค่ะเพราะชีวิตไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกค่ะ เออนะ อีคนต้องเลือกแสดงว่าชีวิตมึงไม่มีทางเลือกค่ะ เออถ้ามึงถ้ามึงอยู่ในภาวะที่มึงจำใจจำยอมต้องทนต้องเลือกแสดงว่ามึงคือคนที่ไม่มีทางเลือกให้กับชีวิตตัวเองค่ะ เออแต่ถ้าหล่อนมีทางเลือกให้กับชีวิตตัวเองหล่อนจะต้องสามารถเลือกคนที่ทั้งดีและถูกใจให้หล่อนในคนคนเดียวได้ค่ะ เออ จบ <laughs> เดี๋ยวกูตัดอันนี้ไปลงอีก <laughs> อืม นะคะอย่าหาว่าแม่สอน อย่าหาว่าแม่สอน อืม อืม นะ ไอดีอ่ะดีแค่ไหน คนเราอ่ะมันไม่ใช่ต้องดีเลิศประเสริฐศรีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอขนาดพระในวัดยังเสพสังวาสเลย ไม่ใช่ว่าต้องดีเลิศเลิศร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้นิยามของคำว่าดีคือดีแค่ไหน มันต้องนิยามก่อน เช่นบอกว่าเราต้องการคนดีดีแค่ไหนมึงจะเอาดีแค่ไหนอะถือศีลแปดเหรอแบบอาจารย์เบียร์เหรอถึงจะดีเป็นผู้ชายที่ดีสำหรับมึง สเปคมึงสูงขนาดนั้นเลยเหรอหรือต้องถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดถือศีลสิบปะล่ะมึงก็ไปชอบเณรเถอะถ้ามึงชอบผู้ชายดีขนาดนั้นมึงก็เลเวลความดีอะระดับไหนเลเวลความดี ต้องถือศีลสิบไหมถึงจะพอดีสำหรับมึง
ปิดตั้งแต่น้ำตาลแล้วเนี่ย
<laughs>
ที่คิดถึงเรา
อ่ะสำหรับดิฉันเช่นอ่ะถ้าสมมุติว่า พูดเรื่องคู่ครองดีแค่ไหนคือพอได้ ไม่ได้ต้องการอะไรเลยไม่ต้องต้องการอะไรเลยคือหนึ่ง ซื่อสัตย์จริงใจขอแค่มึงซื่อสัตย์จริงใจ ไม่ยุ่งอบายมุข แค่นี้พอ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นนิยามของคนดีสำหรับดิฉันแล้วนะ เพราะว่าศีลมันจะเสมอกันไง ศีลมันจะได้เสมอกันเวลาเราเลือกคู่ครองเราต้องเลือกคนที่ศีลเสมอกันกับเรา ก็ขออะไรมากนะก็แค่ซื่อสัตย์จริงใจระหว่างกันเป็นแฟนกันคบหากันซื่อสัตย์จริงใจได้ไหมเออได้อาจใช่อย่างเราไม่ยุ่งอบายมุขถ้าเราได้แฟนที่เขาไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวอบายมุขก็ดีแต่ถ้ามึงเป็นคนไม่ยุ่งเกี่ยวอบายมุขแต่มึงดันไปเอาผู้ชายที่มัน เสพอบายมุขอ่ะมันจะอยู่ได้ยังไงเดี๋ยวสุดท้ายมันก็มาทำร้ายเรา เงินทองหามาได้เท่าไหร่เดี๋ยวมันก็เอาไปหมด อ่ะจริงปะล่ะ มันก็ต้องเอาคนที่มันแค่พอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ศีลมันเสมอกันกับเรา แค่นั้นพอได้คนที่ศีลเสมอกันกับเราก็พอแล้ว ไอ้เรื่องอื่นพฤติกรรมมันเล็กน้อยช่างมัน ช่างมันมันจะกินเหล้าบ้างนิดๆหน่อยๆปาร์ตี้บ้างสูบบุหรี่อะไรของมันก็ช่างมันขออย่าให้เดือดร้อนกับเรา แค่นั้นพอ เรื่องอื่นมันเรื่องเล็กน้อยเรื่องอื่นมันเรื่องเล็กน้อยค่ะ แต่จะไปเอาดีร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้หรอก เราก็ไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะเวลาที่เวลาที่เราจะมองคนอื่นนะเราต้องพึงระลึกไว้เสมอนะเราต้องเตือนตัวเองไว้เสมอว่า เราเองก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นจะไปหวังให้คนอื่นดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะยากค่ะ ยาก
เดี๋ยวก็วิ่งไปหาเลย
ยาก เออแค่คบกันแล้วขยันทำมาหากิน
พอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้คุยกับอันนี้ก่อนเลย เดี๋ยวเอาเครื่องไอไอ ไอมาเอาเครื่องซัมซุงมา
คือใครกัน
คุยกับผู้จัดงานไง
ไม่อยาก
ก็บอกเขาว่าเราอาจจะไปเลทนิดนึง
อ๋อนึกว่า นึกว่าจะบอกเขาว่ายกเลิก มา
เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟมาพูดแล้วจะพูดยังไงก็ได้ให้บอกเขาอะเออ เนี่ยหนูเพิ่งมาเลยเนี่ยพี่หนูอะไรก็ว่าไปนะ
เออได้
อ่ะอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่า รถเสีย
มาเอาเอา โทรศัพท์มาเดี๋ยวต้องเราต้องแจ้งเขาหน่อย
ไม่แล้วจริงๆเขานัดเรากี่โมงพี่แพรรี่
สองโมง
สองโมงเราจะถึงประมาณสามโมงได้ไหม
ได้
เออเราบอกเขาเลทประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ไม่น่าเกลียดเออไม่น่าเกลียด เพราะว่ามันเป็นแค่งานขึ้นเวทีแล้วก็เดินเยี่ยมบูธไงมันไม่ได้มีอะไร เห็นไหมว่าไม่มีเหรอเครื่องซัมซุงอ่ะอยู่ในห้องอ่ะ มันจะเออ
ไม่จริงๆก็มาเวลาเดิมนะแต่รถอะติดมากพี่แพรรี่แล้วก็มันมันสาย
สงกรานต์เออ
มา
แล้วเฮี้ยมากเลยนะทุกคนนางส่งข้อความมาตอนตีหนึ่งบอกว่าไม่ได้น่าจะมา ดิฉันเกือบจะแคปดิฉันเกือบจะแพ็คแคปแล้วโพสต์ลงเพจแล้วนะ
ฉันแกล้ง ฉันแกล้ง
ได้เจอกันที่โหนกระแสแน่นอนน่ะ
น่ารักไหม
จริง
ฉันแกล้ง
แล้วนี่เที่ยงแล้วไปทันไหมเนี่ย
ก็แต่งเสร็จประมาณบ่ายโมงเนี่ยเราต้องออกเนี่ยบ่ายโมงครึ่งเนี่ยเราต้องออกถึงนู่นก็ประมาณสามโมงเนี่ยชั่วโมงครึ่งเนี่ย
เลเล แข่ง
อ่ะได้อ่ะพี่ก๊อฟคุยกับเขาให้หน่อยนิดนึงอ๋อเขาไม่อะไร
แล้ว
เขาไปคุยตรงนู้น
หรอกพี่คนนี้เขาดี
เลทงานเขาใช่ไหม
ไม่มันเป็นงานเยี่ยม
จะไม่ไปสวัสดีค่ะ
เป็นงานเยี่ยมบูธมันไม่อันนี้
อ๋อ
ทุย
<laughs> ให้นางคุยเลยเพราะว่านางเป็นคนเลทแล้วไม่ได้เลท
เฮ้ย ไปแล้ว ต้องไปแล้วแยก
อืมตัวประกันแล้วเว้ยตัวประกัน
ไปแล้ว
ตัวประกัน
ยังเข้ามา เข้ามา
เดี๋ยว
นะคะไม่ใส่ผมก็สวยนะ
อุ้ยใส่หมด อุ้ยหมด
ดามานี่